วันนี้นะครับ วันนี้เรามาถ่ายรูปกับท่านผู้ว่ากันนะครับ ชัชชาตินะครับ
เมื่อไหร่ไปร้องเพลงอีก
ชัชชาตินะครับ
นี่ต้องเคยเดินแบบเคยร้องเพลง
โอ้ยสุดยอด นี่แถวยาวไฟมาแล้วเว้ย ไฟมาแล้ว สวัสดีครับ คนนี้ น้องได้ที่เท่าไหร่เอ่ย ได้ที่สามผู้หญิงนะครับ overall หรือว่าอายุ
เออไม่แน่ใจ
อายุยี่ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
โอ้ยโอ้ยสุดยอด ได้ที่สามนะ วิ่งอยู่ที่ไหนครับ
อะไรนะคะ
วิ่งอยู่ที่ไหนครับ
วิ่งอยู่ที่ในหมู่บ้านเอง
หมู่บ้านวิ่งมุด
ในหมู่บ้าน
ได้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 ถ้วยบ่อยครั้งไหม
อันนี้ half แรกที่ได้รางวัล
half แรกได้ที่ได้ที่สามเลยสุดยอด โอเคขอบคุณมากครับแล้วมาด้วยกันป่ะคนนี้ หมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อเปล่าค่ะซ้อมแยกกัน
ตัวแท ตัวแทนหมู่บ้านเนาะโอเคครับ โอเค ชื่ออะไรนะ ได้ที่เท่าไหร่เอ่ย
ชื่อบิวค่ะ
ได้ที่ห้าโอ้ยอายุไอ้อีกยี่สิบเอ็ดโลแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ ไปไปติดตามชมได้ขอบคุณมากครับ